ค่ะ โฉมงามกับทรามวัยวันนี้นะคะ จะมาพูดถึงนวัตกรรมของลูกชายลูกสาวนะคะ อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะ ก็คือคุณสมบัติที่ตอนเล็กๆเนี่ยที่ลูกสาวลูกชายศึกษาเนี่ยก็คือ คุณสมบัติทาง Quantum นะคะ ก็คือมีเชิงปริมาณ quantitative ก็ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาเรียกว่ามี quantitative แล้วก็สามารถแปลงรูปไปเป็น wave แล้วก็เป็น duality ได้นะคะ ก็ขึ้นอยู่ว่าอะตอมชิ้นนั้นอะตอมประเภทไหน แล้วก็มี pattern นะคะ อันนี้ก็คือมี quantitative กับ pattern แล้วก็แน่นอนว่าต้องมีทิศทาง นะคะ อันนี้เป็นของสำคัญเลย แล้วก็ ต้องมี state อ่า ใช่ ว่า Quantum มี state มีอะไร มีบวกลบ neutral มีได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ คล้ายๆกันเพื่อเข้าสู่เอ่อ system ค่ะ เขาเรียกว่า Quantum system เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมี pole กับ zero แน่นอนนะคะ มันก็จะเป็นเรียกว่าเป็นกลีบ petal ดอกไม้ได้เลย อันนี้คือคุณสมบัติทาง Quantum ค่ะ ผลงานนวัตกรรมของลูกเนี่ยที่นั่นไปเนี่ย ถ้าเกิดเราใช้ mass spectrometer ก็เทียบกับเข้ากับคนตาบอดถามทางนะ ลูกชายก็เลยได้รางวัลไปอันนี้ไปนะคะ ก็คือน้องแดเนียลบูบงเนี่ยเขาได้ดูโลกฮ่องกงเนี่ยเขาได้นวัตกรรมนี้ได้ฟิสิกส์โอลิมปิกกับได้ Nobel Prize ไปแล้ว แต่บังเอิญเนี่ยคณะละครเนี่ยเขาไปจัดที่แวร์ซายน์ค่อนข้างเยอะแล้วเขาปลดรูปออกปลดอะไรออกค่อนข้างเยอะค่ะ เหมือนแบบบางทีบุกรุกบ้านอะไรเงี้ยนะคะ เป็นแบบว่าคนออทิสติกเห็นแล้วก็แบบขี้ฉายเขาไปปลดออกอะไรเงี้ยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยนวัตกรรมของน้องอบิกาเขาก็รู้จักว่าการใช้ Quantum อะตอมต่างๆเนี่ยเพื่อใช้เป็นผลิตภัณฑ์ทางโซลาร์เซลล์นะคะ แล้วก็มีอีกเยอะเลยมี Two Mapping อ่าใช้เก่งมากเลยนะคะ แล้วก็มีน้องบอยเนี่ยก็ทำสำเร็จแล้วคือ ย้ายมวลสารข้ามฟาก แล้วก็ น้องแดเนียลเขาก็ทำให้มัน นุ่มนวลขึ้น คือเขาทำพูฟสูตรแล้วก็ ทำอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นแมนนวลออกมาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ขึ้นไปรับรางวัลนี่ก็คือมีน้องแดเนียลมีตัวเรานะคะทำวาร์ปแล้วก็มี น้องบอยถาวรเทียนถาวรเนี่ยที่ขึ้นไปรับที่แล้วก็ไป present ในงาน ที่รับ Nobel Prize ด้วยนะคะ อย่างเลนสตาร์เนี่ยนะคะ คำว่าคาวเนี่ยภาษาเยอรมันเนี่ยแปลว่าคนธรรมดาบุคคลธรรมดานะคะ อย่างคาวสตัดเนี่ยอาจจะเอาเลนมาจากนายคาวซึ่งเป็นฝรั่งมั้งคะนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นบุคคลธรรมดาอะไรก็เรียกว่าเป็นบุคคลกลางที่เราไม่ระบุว่าเป็นใครนะคะ อย่างฝรั่งเนี่ยมีเลนตาเนี่ย ถ้าอย่างใน human เนี่ยนะคะเขาเรียกว่ามี Octa Hercules ก็คือจะอธิบายว่า ทาง biology เนี่ย ก็คือเป็นเลนใสนะคะเป็นเลนที่เมลานินต่ำที่สุดของทางฝรั่ง คนชนชาติยุโรเปียนเนี่ย มีสีเลนตาที่เมลานินต่ำโดยธรรมชาติโดยไม่มีผลิต เมลานินเลยนะคะค่ะทำให้เห็นพอวางเลนซ้อนทำให้เห็นตาฟ้าตาเขียวได้ค่ะ สำหรับเราเนี่ยค่ะไม่สามารถเปิดเผยหน้าตาได้ค่ะแต่รู้ได้ว่าเคยมีลูกที่เด็กอ่อนพญาไทตอนอยู่ที่ในเมืองอะนะคะ เป็นคนผมทองนะคะตาสีเขียว แล้วคุณพ่อเป็นคนเยอรมันบังเอิญ เออมันจะมีโปรเจกต์มันจะมีเทคโนโลยีโปรเจคเตอร์ สาม ดี ระดับ Quantum ที่เปลี่ยนหน้าตาศัลยกรรมนะคะแต่ไม่ได้เปลี่ยน ดี เอ็น เอ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเนี่ยหน้าตาเหมือนกันคือขโมย pattern หน้าตาคนมาได้ค่ะซึ่งเป็นวิธีที่ผีแม่ม่ายทำมานาวนานแล้วนั่นเองนะคะแต่ว่าไม่ใช่เจ้าของเทคโนโลยีจริงค่ะ